จารย์ให้มาวันที่สิบห้าให้มาแล้วสามงวดก็ไม่เคยพลาดด้วยล่ะเดี๋ยวจะปล่อยวันที่สิบห้าเนี่ยอาจารย์สกิจมาก็ ก็จะก็จะปล่อยสามงวดแล้วให้มาตั้งศูนย์สี่หนึ่งให้มาตั้งแปดหกเจ็ดให้มาตั้งอะไรอ่ะหนึ่งเก้าสี่นั่นแหละ
อืม
โอ้ คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับเสี่ยครับ
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับเสี่ยโอปอเสี่ยเจ๊เบิกทรัพย์
โอ
จ้าเป็นจั่ง
้
ใด
รอหลายวันแล้วรอนานแล้วครับผมเสี่ย
โอ๊ย
โอ้
ใหญ่นะครับ
หลายคนธุรกิจเยอะ
เขาท่าโดนแล้ว
ฮะ
คนธุรกิจเยอะ
เอาเมื่อวานเห็นว่าไปเอาเลขหนองบัวลำพูเลยเหรอครับผม
ครับครับแปลอยู่ที่หนองบัวลำพูแหละ ไปเยี่ยมอาจารย์อยู่
โอ้
โอ้
อาจารย์ดัง เข้าเป็นประจำแม่นบ่ค่ะ
จะบอก ว่าจะบอกก่อนวันที่สิบห้าแล้วล่ะ
อืม
ฝันดีบ่เสี่ยงวดนี้
ฝันดีฝันเห็นถึงหกตัวเลยงวดนี้
โอ้ฝันได้รางวัลที่หนึ่งเลยบ่เสี่ย
ใช่ฝันได้รางวัลที่หนึ่ง
ขอเท้าความสมัยก่อนๆเนาะให้ FC ได้มีความมั่นใจเนาะเสี่ยเนาะถูกเป็นประจำเลยเหรอครับเสี่ย
ใช่ ฝันว่าได้ซื้อลอตเตอรี่นะ
ครับ
แต่ว่ามันมันก็เป็นความฝันเนาะเป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับผม
ไอเราก็อยากให้ FC ฟังเป็นได้ล่ะ อย่าไปจมปลักกับมันมาก
ค่ะ เป็นแนวทาง
แต่แนวทางเนาะก็ฝันว่าได้ซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
โอ้ ได้คักแท้บาดนี้
อืมดีใจเลยไอ้เลขอะหกตัวน่ะมันมีมันมันมันมีเลขอะหนึ่งหนึ่งเก้า
ถูกรางวัล ครับ
อืม
ห้าเก้าห้าในความฝันน่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าห้าเก้าห้า
เออ
โอ้ ฝันดีแล้วได้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะเสี่ยเนาะ
โอ้ที่เสี่ยว่าฝันดีคักนั่นบ่
หนึ่งหนึ่งเก้าห้าเก้าห้านี่แหละเลขในความฝันเนี่ยจำได้ทั้งหกตัวเลย
ค่ะ อันนี้ฝันก่อนไปเอาเลขลับแม่นบ่ค่ะ
ใช่ฝันก่อนฝันฝันเมื่อวานก่อนนี่เอง
โอ้ที่เสี่ยว่าฝันดีอะ
ก็เลยไม่มีเวลาคุยกับเดี๋ยวโอปอไงเปิดซับไง ก็เลยวันนี้ว่างไงว่างพอดีก็เลย
อื
บอกก่อน
ม
อืม
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลืม
ค่ะ
ถูกหลายสุดกี่แสนเสี่ย
ถูกร้ายสุดก็เก้าแสนนี่แหละฮะ
โอ้ มาได้คักแท้หั้นหนิ
สุดนะเลขอ่ารางวัลที่สองหลายสุดก็สองแสน
เอาเสี่ยถูกรางวัลที่สองก็เคยถูกเหรอครับ
ถูกวันที่สองก็ถูกมาแล้ว วันที่สี่ก็ถูกมาแล้วที่สามก็ถูกมาแล้ว
คือบ่เอารางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งบุญไม่ถึง
<laughs> สิเอางวดนี้ล่ะว่าติ
เพราะ วันที่หนึ่งมันเลขมันสับกันอยู่นะ
โอ้ เกือบถูก
ตั้งแต่นานนั่นแหละซื้อสองแปดวันนั้นมันออกรางวัลที่หนึ่งมันออกอ่าเจ็ดสองสี่หกสองแปด
อ
ค่ะ
แต่ของไงแต่ของพี่มันมันเป็นสี่เจ็ดสองหกสองแปด
ืม
อ
ครับ
ื
โอ้นอนไม่หลับทั้งคืนเลยวันนั้นน่ะ
ม โอ้มันสับกันอยู่
โอ้
จะได้มากเลย ดวงไม่ถึงเงินล้านบ้าง
แปลว่าเสี่ยนี่ชอบหยิบลอตเตอรี่เนาะ
หยิบลายไหมครับต่องวดเนี่ยครับฮัลโหลครับเสีย
ครับ เลขเลขเลขวิ่งเสียมีมีมาอยู่นะเลขวิ่ง
วิ่งตัวไหนเสีย
มีห้ามีหกมีสามนะเลขวิ่งนะหาใส่เอาเด้อ
มีห้ามีหกมีสามหลักหลักไหนครับ หลักหน่วยหรือหลักสิบครับ
หลักสิบหลักสิบ
หลักสิบ
อ
อืมหืลักหน่วยหาใส่เอา
ม
มีหกมีห้ามีสาม
มี
มีหกมีห้ามีสาม
มี 5 มี 3
ได้
บาดนี้เลข
แล้วเลขสามตัวเสียก็ได้มานะเลขสามตัวน่ะ
เอามาแต่ไสเสี่ย
เอามาจากไหนก็อยากจะถามพี่โรด
โอ้
โอ้เปิดเผยไม่ได้
มี
ไม่ได้ไม่ได้ มันจะมันจะมันจะอะไรก็ว่าจะเคลื่อนหรอ
โอ้เอาเอาเอา
โอ้ มีที่มา เลขลับ
เออมันตัวมีเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกกันน่ะ
905 906 3 ตัวนี่บ่
สองสามแปดสองสามแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียแป๊บหนึ่งครับ
ฮะ เดี๋ยว ๆ ๆ ใจเย็น ๆ อิหยังเกาะแน่
เย็นได้ไงเสียรีบรีบรีบเสียเสียมีมีมีธุระหลายอย่าง
โอ้โหเอาเอาตัวตัวตัวไหนเสียตัวไหน
เอา เอาใหม่
มีเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกสองสามแปด
เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกสองสามแปด
ครับ
อืมเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกสองสามแปด
ครับ
สองตัวมีไหมครับเสีย
แล้วเลขวิ่งเนี่ยเลขวิ่งมีห้าหกมีมีห้ากับหกมีสาม
สองตัวเหรอเสี่ย
สองตัวคือเจ็ดเก้าเจ็ดแปดล่างเอาให้หนักหนักๆเลยนะตัวเนี้ยน่ะ
โอ้ยเจ็ดแปดอีกแล้ว
เออเอาให้แผ่นดินสะเทือนเลยงวดเนี้ย
เอาหนัก ๆ ว่าซั้น
เจ็ดเก้าเจ็ดแปดล่างใช่ไหมครับเสีย
โอ
ล่าง้นะสองตัวล่างนะไม่ต้องกลับนะ เอาเต็มเต็มๆลูก
โอ๊ย กลับไว้แหน่
เออ
มันออกตัวกลับงานเข้าเลยเดะนี่เสี่ย
ถ้าถ้าถ้าจะได้ ถ้าถ้ามั่นใจก็อัดไปเลยเจ็ดเก้าเจ็ดแปดสักพันตุกอะไรก็ซื้อไปสักห้าสิบใบสี่สิบใบเอา
โอ
จากร้อยใบไหมเสีย เสียเสีย้เหมากี่ใบแล้วเนี่ย
โอ้สี่ห้าร้อยใบแล้ว
โอ้โห
โอ้
ถ้าถ้าถ้าถูกมามันก็ได้เยอะ
โอ
เออ เสี่ย้จะซื้อมือหนักเดะ
เป้า
เอาเสียขอขออนุญาตถามนะเสียเนาะ
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่แต่ละงวดละงวดนี่หมดกี่ใบเสีย
สี่ห้าร้อยใบนี่แหละ
โอ้โหขนาดนั้นเลยครับเนี่ยโอ้โห
ใช่เพราะว่าเราถูกมาเราก็มีทุนไง
อืม มันได้เยอะเนาะ
ถ้าเรา ก็ซื้อเยอะ เราก็มีโอกาสได้ไง
โอ้เรามีกระสุนเยอะเนาะเสียเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าทุนถ้าเราไม่มีทุนก็งวดเนี่ยก็สิบมายี่สิบใบอย่างนี้เรามีทุนไง เราถูกมาแล้วก็มีทุนแล้วก็เอาทุนต่อทุนนั่นแหละเอาเลขต่อเลขนั่นแหละ
อ
จ้ะ
เราถือบางก็มาหาทำบุญทำบุญมั่งซื้อ
ืม
ไฟซื้อน้ำซื้ออะไรไปวัดไปวาบ้างอ่ะเสียวปอ
ครับ โอ้คักคักคัก
อืม
ก็คือเป็นเลขที่เปิดเผยไม่ได้นะครับ
แต่ว่านี้เนี่ย ว่า
มาจากไหนเนาะ
นี่เออฝันฝันแหละนั่นแหละ ที่บอกนั่นแหละ
อืมเอาเสียแล้วแล้วเลขที่ไปเอาที่หนองบัวลำพูนี่ได้ตัวไหนครับเสีย
เลขไปเอาที่หนองบัวลำพูเหรอ
ครับ
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่งนั่นเกือบเกือบลืมแล้ว
ครับ
คนละเจ้าแม่นบ่นี่
งวดเอองวดก่อนนั้นได้มา อะไรหนึ่งเก้าสี่เนาะ
ครับ
วันนี้ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่งวงกลมด้วยไหมครับเสี่ย
วงกลมวงกลมเลย
ห้าสี่หนึ่งเนาะ
สิว่าเขาถูกหลายๆอา
ใช่แล้วเลขอาจารย์ที่ว่าจะปล่อยวันที่สิบห้านะ แต่ว่ายังอาจารย์ยังไม่สะกิดมาเลย ยังไม่โทรมาเลย
แม่นเหรอครับเสี่ยที่จะปล่อยวันที่สิบห้าเนี่ยครับ
เสียก็ไม่ได้อยู่กองสลากเนาะเสียก็อยู่บ้านอันนี้เขาเขาพูดเป็นแม่นไม่แม่นนะถ้าถ้าไม่แม่นถ้าบอกว่าแม่นแม่นเดี๋ยว
เออจริง
FC จะด่าอาจารย์จะด่าเสี่ยอีก
โอ้ใช่ใช่พูดอีกพูด
อืม
พูดอีกก็ถูกอีก
เออเป็นแนวทางเนาะเสี่ยเนาะ
ถ้าไม่ใช่มันก็รวยกันหมดอะตัว
เออ
เนี่ยถ้าอาจารย์วันที่สิบห้าก็ไม่การันตีหรอกก็เอาพอหอมปากหอมคอสักห้าสิบใบร้อยใบก็ได้
ครับผม นะกี่ใบนะ
ห้าสิบใบถึงร้อยใบก็ได้
โอ้ อย่างน้อยนะนี่
เออลงทุนหลักพันหลักหมื่นถูกมาก็คุ้มใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่ครับเสี่ย
อืมกล้าได้กล้าเสียมันก็ได้
อืม
ของพวกนี้มันไม่ก่อใครเข้าใครหรอก
อืมก็เป็นแนวทางนะเสี่ยเนาะ
เป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางครับเสี่ยวปอ
ครับเฮ้ยเสี่ยจัดหนัก
ความความหวังของคนแต่ละคนมันก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับ
อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางก็ลอง
เราเราก็ไม่รู้เนาะมันจะออกตัวไหนเนาะเสี่ยเนาะ
ครับ
อืม
แต่ว่าที่อาจารย์ให้มาวันที่สิบห้าให้มาแล้วสามงวดก็ไม่เคยพลาดด้วยล่ะเดี๋ยวจะปล่อยวันที่สิบห้านะอาจารย์สกิจมาก็ก็จะก็จะปล่อยเลย
โอ้
สิมีสามตัวสุดท้ายค่ะ
มีโชคมีลาภเผื่อ FC มีโรคมีลาภเผื่อจะได้ อะไรทำวงทำบุญทำซื้อไฟซื้อไม้ฝาดซื้อน้ำไปให้แก
โอ
ค่ะ
ให้
้
ไปช่วยเพิ่นทำบุญเนาะ
บวงสรวงใหม่ตัวถ้าถ้ามันเข้าวันนี้นะ
ครับครับ
ค่ะ มีโชคมีหมานมีโชคมีลาภ
เอาพิมพ์รอไว้เนาะให้ FC พิมพ์รอไว้เนาะเสี่ยเนาะ
ใช่วันที่สิบห้าเด้อ
วันที่สิบห้านะครับ คือสามงวดแล้วใช่ไหมครับ ที่ให้อาจารย์ที่ให้มา
งวด งวดแล้วสามงวดแล้วให้มาตั้งศูนย์สี่หนึ่งให้มาตั้งแปดหกเจ็ดให้มาตั้งอะไรอ่ะหนึ่งเก้าสี่นั่นแหละ
อื
โอ
ม
้สามงวดติดแล้ว
ค่ะ
อืมแต่งวดนี้นะไม่ไม่การันตีงวดที่สี่แล้ว
ชอบจั่งตามเด้อพี่น้อง
ครับ
โอ้ อันนี้เสี่ยใหญ่ให้แนวทาง
ว่า ก็ลองดู
แต่เจ็ดเก้าเจ็ดแปดนี่คือล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับเสี่ย
ล่างอย่างเดียวซื้อไว้โลดห้าร้อยใบพันใบก็ซื้อไว้โลดถ้ามีทุนเยอะนะไม่รับรองไม่ผิดหวังหรอก
โอ้ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ
ใช่
ครับ
เราเราสนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้วไง
ใช่ครับผม ดูเพื่อความบันเทิงเนาะเสี่ยเนาะ
อืม ใช่ดูเพื่อความบันเทิงไม่มีอะไรแน่นอนหรอก
ครับ
บางทีอาจจะบางทีคนอาจจะรวยเพราะผมก็มี
อืมอาจถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างนี้เนาะเสี่ยเนาะ
ไม่รู้ ใช่
ครับ ก็เป็นแนวทางของเสี่ยนิรนามนะครับ FC ครับผม ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ไม่มีใครรู้นะครับผมว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดเนาะเสี่ยเนาะ
ครับก็ใกล้เข้ามาแล้ววันวันที่เรารอคอยใกล้เข้ามาแล้ว
ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลข ครับ
ให้รวยกันทุกคนแค่นั้นแหละรวยกันทุกคนจะได้ปลดหนี้ปลดสินกันทุกคนเสียก็ดีใจแล้วแหละ
ครับผม ครับ เอาขอบคุณเสี่ยมาก ๆ นะครับผมสำหรับแนวทางเนาะ
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับเสี่ยวปอ
ครับสวัสดีครับครับครับก็เป็นแนวทางนะครับของเสี่ยนิรนามนะครับ คุยไปหัวเราะกันไปนะครับ สนุกเฮฮากันไปดูหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงนะครับ FC ครับผม ก็เราไม่มีใครรู้จริงหรอกครับว่าแนวทางมันจะเข้าหรือมันจะหลุดเนาะต้องใช้วิจารณญาณดูถ้าชอบนะครับผมเดี๋ยวรอวันที่ 15 นะครับ ว่าจะมาวิเคราะห์ใส่ตัวเลขของเลขฝันของเสี่ย แล้วก็เลขมีที่มาของเสี่ย แล้วก็เลขที่เสี่ยไปเอาที่อ่าหนองบัวลำพูนะครับ ก็คือต้องรอเปรียบเทียบใส่กันดูนะครับ ยังไงก็ดูตัวเลขกันนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของเสี่ยนิรนามนะครับผมหรือว่าเสี่ยใหญ่นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้เป็นเลขความฝันของเสี่ยนะครับ แล้วก็มีเลขมีที่มานะครับ ผมแล้วก็เลขที่เสี่ยไปเอานะครับเนาะครับให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ